ไอจี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราอะมั่นใจว่าเขาต้องคู่กับพึ่งแน่ๆ
อ๋อไม่คิดเลยว่าจะเป็นคุณน้ำด้วยซ้ำแต่เนี่ยไม่เชื่อหมอดูกันเนี่ย
เชื่อเชื่อยังมอง
เชื่อแต่ว่าแบบ มันสองจิตสองใจ
สองคนนี้แหละเออ
เอออ่ะน้ำ
คุณน้ำแนะนำตัว
หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวน้ำค้างสาปัญญา ชื่อเล่นชื่อน้ำ อายุ ยี่สิบสาม ปี ตอนนี้เป็นนักศึกษาฝึกสอนพละศึกษาอยู่กระบี่ค่ะ
อ๋อ
เป็นคนใต้อะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่คนใต้
ไม่ใช่คนใต้แต่ว่าไปอยู่ใต้ค่ะ
อ๋อแล้วเสียงเราจะไม่เป็นแบบนี้
ทองแดงมากอ่ะไปไปเจอได้ไงคู่นี้
เจอกันใน ไอ จี ค่ะ
อ๋อเหรอ แล้วยังไงฮะ
ตอนนั้นหนูแบบอกหัก แล้วก็ไปส่องสาวๆใน ไอ จี
คือคือ
เราทำ
น้ำเนี่ย
แล้ว
น้ำเป็นทอมถูกไหม
เป็นผู้หญิงค่ะ เป็นผู้หญิงแต่ว่าชอบชอบผู้หญิง
เป็นผู้หญิงที่ชอบผู้หญิง
เลสเบี้ยน
ที่ผ่านมาคือมีแฟนเป็นผู้หญิงมาโดยตลอดไหมคะ
ค่ะ มีแฟนผู้หญิงตลอด
อ่ะเราล่ะที่ผ่านมามีแฟนเป็นผู้หญิงตลอดไหม
อ่าเคยแบบคบผู้ชายด้วยค่ะ แล้วก็มาคบ ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงที่ไม่ใช่ทอมถูกไหม
ไม่ใช่ทอมค่ะ
อ่ะโอเค
อืม
คือแล้วไปคลิกไลค์แล้วยังไงอ่ะก็ไม่รู้จักกันแล้วไปคลิกไลค์
ไม่ได้ตั้งใจไปดูเขาค่ะ ไปดูอีกคนนึง
อ้าว
แล้วก็ไปแล้วก็เป็นคนชอบผู้หญิงขาวๆตัวเล็ก ๆ แล้วก็ดัดฟันแล้วก็ ไปส่องผู้หญิงคนนึงแล้วก็ไปเจอเขาคอมเมนต์ก็เลยลองเข้าไปส่องดูว่า เออเป็นยังไงแล้วก็เข้าไปส่องแล้วก็น่ารัก
นี่เดี๋ยวก่อนนะเขาแค่ไปคอมเมนต์ผู้หญิงคนนั้น เราดูรูปไม่พอเราดูคอมเมนต์เขาด้วยเหรอ แล้วก็เข้าไปดูคอมเมนต์ แล้วเห็นรูปกลมๆเล็กๆนิดเดียวด้วยนะ ก็คลิกเข้าไป
ใช่ค่ะ แล้วก็เข้าไปดูแล้วก็กดติดตามไว้แล้วก็ไม่รับสักทีค่ะ แล้วก็ทีนี้ผ่านไปสองวันแล้วก็รับหนูก็เลยเข้าไปส่องทุกรูปตั้งแต่รูปแรกยันรูปสุดท้ายแล้วก็น่ารักดีแล้วก็ว่างค่ะก็เลยกดไลค์กดใจกดจดกดกดกด
แล้วไงพอเขามากดรัวไลค์ใส่เราเราทำไง
งงไหม
งงค่ะงงมากว่าทำไมเขามาถล่มไลค์ขนาดนี้ค่ะ ค่ะแล้วหนูก็ทักไปถามเขาว่า รู้จักกับเราเหรออย่างนี้ถึงมากดไลค์เราเยอะขนาดนี้ค่ะใช่ค่ะแล้วพี่ก็บอกว่าไม่รู้จัก
เออ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เริ่มคุยกัน
แล้วก็ทีนี้ก็ คุยกันไปคุยกันมาแล้วหนูก็บอกว่าถ้าเกิดจะคุยเยอะขนาดนี้เอาไลน์ไปเลยไหม
เราก็เปิดทาง
ไม่ใช่ค่ะหนูประชด
ประชดประชดตอนนั้นแล้วยังไงน้ำยังไง
ก็เอาก็ได้ค่ะ
ก็ไปเข้าทางเขาประชดน่ะ
ก็ตอนนั้นพอดีว่าน้องอกหักพอดีค่ะ ก็เลยแบบเข้าไปในคาบที่ปรึกษา
นี่ในคราบในคราบไม่มีโทรเหรอแค่แชทเหรอ
แชทค่ะแชทอย่างเดียว
ค่ะ
จนวันหนึ่งหนูแบบอยากเจอหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยบอกว่าคอได้ไหมคอหาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็คอไปแล้วเขาก็รับแล้วเขาก็ตัดสายหนูทิ้งค่ะ
อ๋อทำไมอ่ะทำไมตัดสายทำไม
ตกใจค่ะ ตกใจเพราะว่าในกล้องแล้วก็ในรูปแล้วก็ตอนวิดีโอคอลมันไม่เหมือนกัน
เออเออ
อ๋อ
คือ
เดี๋ยวรูปไม่ตรงปกเหรอหรือไงรูปไม่ตรงปกเหรอ
ไม่ได้เขิน
คลิกไลค์
ไม่ค่ะ
มันน่ารักกว่านี้
น่ารักกว่าค่ะ
หมายว่าในรูปน่ารักกว่า
ตัวเล็ก ไม่ค่ะตอนวิดีโอคอลน่ารักกว่าตัวเล็กๆเสียงเล็กๆค่ะ
แต่หมายถึงว่าอะไรที่มันไม่ตรงเราหรือเขาที่ไม่ตรง
หนูค่ะ
ของเราอะไม่ตรงเพราะฉะนั้นถ้าคอมาปุ๊บตัดสายทิ้งก่อนเตรียมตัวก่อน
ก็ขนาดรูปในไอจียังบอกกูไม่น่ารักเลยอ่ะแล้วก็แบบเฟซไทม์มาอุ๊ยไม่ได้นะไม่พร้อมตัดสาย
ใช่ไหมใช่ไหมฮะแล้วยังไงแล้วโทรกลับไหมไลน์คอกลับไหม
เขาก็โทรมาใหม่ก็ตัดสินใจรับค่ะแล้วก็พูดตรงๆว่าตัวจริงไม่เห็นเหมือนในรูปเลยเขาพูด
อ้าวแล้วเรารู้สึกไงตอนนั้นที่เขาบอกตัวจริงไม่เห็นเหมือนในรูปตายแล้วแย่แล้ว
ก็ไม่รู้สึกอะไรค่ะเพราะว่าก็ทำใจไว้แล้วว่าคงไม่ติดแล้วคนนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
พอเห็นเขาในวิดีโอคอล
เขาน่ารักค่ะ
ชอบเลยไหมตอนนั้น
ก็ชอบค่ะตอนนั้นชอบแล้วก็แบบคุยกันเรื่อยๆค่ะแล้วก็จนแบบคุยกันได้เดือนหนึ่งอะค่ะแล้วก็ตกลงคบกันเป็นแฟนกัน
เขาอยู่กระบี่คุณอยู่ที่ไหน
ตอนนั้นหนูอยู่กรุงเทพค่ะ
อ้าวแล้วยังไงอะเรื่องระยะทางมีปัญหาอะไรไหม
ก็ไม่ใช่อุปสรรคอะค่ะ
เราบินไปได้พายเรือไปได้ค่ะ
แล้วพอแบบคบกันได้เดือนหนึ่งใช่ไหมคะแล้วทีนี้หนูก็บ่นบอกว่าอยากไปเที่ยวทะเลกระบี่ค่ะเพราะว่ามันสวยดีแล้วทีนี้พี่เขาก็จองเครื่องให้เสร็จสับเรียบร้อยค่ะรอให้เราไปพี่เขาก็มามารับค่ะก็แบบเขินค่ะเขินหนูไม่รู้จะเขินอะไรไม่รู้ค่ะ
ทำไมอ่ะเขินทำไมฮะ
ก็ตัวจริงตัวเล็กค่ะตัวเล็กมากในรูปสูงๆยาวๆแล้วตัวจริงตัวเล็ก
ไม่ตรงไม่ตรงปกเหมือนกัน
ไม่ไม่
ไม่รู้ตัวจริง
มันโดนมันโดนน้ำทะเลภูเก็ตเออกระบี่มันหดลงมา
ไม่เออยากรู้ว่าพอพอไปถึงกระบี่นี่ถึงกระบี่ไหมคะ
ถึง
ถึงเลยเราก็ถึงเลยไปถึงเช็คอินได้เช็คอินอะไรอย่างเงี้ยไปอ๋อ
เช็คอิน
เคยมีใครบอกเราว่าหน้าเหมือนครูเงาะไหมคะ
เออเหมือนครูเงาะเออเหมือนเหมือน
ครูเงาะเวลายิ้มอะ
นิดหน่อยคล้ายๆนิดๆคล้ายๆนิดๆ
มีก็มีที่คนที่ติดตามอะค่ะติดตามอยู่บอกว่าเหมือน
เหมือนครูเงาะเห็นไหมเหมือนครูเงาะตอนนี้เขามากี่ปีแล้วคะ
จะสองปีค่ะ
จะสองปีที่บ้านว่าไงบ้าง
ก็รับได้ค่ะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมค่ะ
ก็ต้องให้เวลาผู้ใหญ่เนาะแล้วบ้านนุกนิกล่ะ
ตอนแรกก็พ่อกับแม่ก็รับไม่ได้ค่ะพอคบกันไปสักพักค่ะก็รับได้ค่ะก็บอกว่าดูแลกันดีๆอะค่ะ
ก็ต้องทำอะไรให้ดีให้สมกับที่ผู้ใหญ่ไว้ใจเออวันนี้มีอะไรอยากจะบอกกับครูเงาะบ้าง
ไม่น้ำน้ำ
น้ำบ้าง
คุณก็ไปมองเขาอย่างนั้นเออแล้วสอนค่าคอร์สแพงไหมคะ
คุณน้ำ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 
มีอะไรอยากจะบอกกับพี่น้ำบ้าง
ก็อยากจะบอกพี่เขาว่าขอบคุณค่ะที่ว่าอยู่ด้วยกันมาถึงขนาดนี้ขอบคุณที่ดูแลขอบคุณที่ คอยเป็นห่วงแล้วก็คอยตามใจทุกอย่างนะคะ ค่ะขอบคุณมาก
พี่น้ำล่ะพี่น้ำมีอะไรบอกตรงนี้
ก็ขอบคุณความ
มองหน้าน้องนิ้งด้วย
เสมอต้นเสมอปลายแล้วก็อยากให้มันเสมอไปแบบนี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย